ข้อที่ 4 คือนักเที่ยวควรเคารพภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ไม่ดูถูกวัฒนธรรมและความเชื่อท้องถิ่นบางครั้งเนี่ย เราไปเจอวัฒนธรรมที่มันเหมือนกันคล้ายกันเนี่ยสิ่งที่เราพูดมันเหมือนกับอาจจะเป็นการดูถูกเหยียดหยามความเชื่อของเขานะครับ อันนี้เราก็ควรให้เกียรติกับเจ้าของ
ทางด้านทิศเนี้ยนะฮะจะมีตลาดประสานนะครับ ในจารึกท่านบอกว่า
สี ระบายสีช่องแรก ขอปากกาของหมวด
Semi abstract หรืองานร่วมสมัยนะคะ เป็นผลงานของอาจารย์สันติ และก็เป็นงานของชมพู่ ผลงานที่เราได้รับ ศิล นิ้วก้อย นิ้วก้อย เป็นตัว control เป็นตัวควบคุมบังคับพู่กัน
นะครับ ซึ่งในจารึกของเมืองสุโขทัยบอกว่าการเมืองสุโขทัยนั้นมีวิหารมีพุทธรูป